ทีนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมแพทเทิร์นเกี่ยวกับเรื่องสาบซับในก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนการวางผ้ากันนะคะ คราวนี้นะคะครูจะใช้หมึกสองสีนะคะ เป็นสีม่วงกับสีชมพูนะคะ สีม่วงอันนี้จะถูกแทนที่โดยใช้กับผ้าจริงนะคะ ส่วนสีชมพูก็คือจะเอาไว้อธิบายเกี่ยวกับส่วน part ที่เป็นของซับใน ซึ่งครูจะเอามาวงเอาไว้ให้คุณดูนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ นะเราก็จะมาเริ่มที่เป็นสาบของตัวกระโปรงกันก่อน เพราะว่าตัวเนี้ย เส้นกลางหน้าเนี่ยมันอยู่ที่เป็นเส้นดำเนาะ เส้นกลางหน้านี่นะคะ กลางหน้า แล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีการยื่นเกยออกมา คือมีการเกยของตัวกระโปรงเข้ามาห้าเซน การที่มันเกยกระโปรงออกมาห้าเซนหมายความว่าพอเอาเราเอาไปวางปุ๊บอะชิ้นเนี้ยมันจะเกยเข้ามาฝั่งซ้ายอยู่ห้าเซน หมายความว่า พอเราเอาไปวางบนหน้าแพทเทิร์นแล้วเมื่อประกอบกันนะคะ จะมี mark ห้าเซนไว้ที่ตำแหน่งนี้ นะ อันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งเกย ตอนที่เราจะเย็บกัน อันนี้ก็ให้ mark เอาไว้จุดที่หนึ่งนะคะ ต่อมาเมื่อเรารู้ว่ามีการเกยเกิดขึ้น ผ้าชิ้นนี้ค่ะ มันจะต้องมีการพับกลับเข้าไปส่วนหนึ่ง นะ มันจะเหมือนกับการพับในตัว ดังนั้นคำว่าพับในตัวหมายความว่ายังไง หมายความว่า ผ้าตัวเนี้ยเวลาเปิดมันจะต้องเป็นผ้าของมันตัวเดิม เราจะไม่ได้อัดกาวเพราะว่าผ้ามันเป็นแบบผิวๆ ดังนั้นก็ให้ตีเส้นตรงเลยออกมาเลยค่ะ เพื่อทำหน้าที่เป็นสาบในตัว เราจะเลยจากตรงนี้ออกมาสิบเซน สิบซมนะคะ ใช่ ก็ให้ตีตรงออกมาเช่นกันนะเราจะไม่ตีเป็นเส้นโค้งนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมครูถึงบอกให้ยื่นตรงเนี้ย ออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยพอเวลามันพับเข้าไปเนี้ยมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้พอดี เนี่ยห้าเซนรวมกับเจ็ดเซนตรงนี้นะ มันก็จะมาแบบ มินมินอยู่ที่สองเซนตรงนี้นะคะ อันนั้นนะตรงนี้ก็คือให้ตีเส้น ขนานออกไปเลยนะ ลองมันเบี้ยวนะคะ นี่นะ ยื่นออกไปสิบเซนเท่ากัน อันนี้ก็ เราจะทำเป็นสาบ ดังนั้นเนี่ยชิ้นเนี้ยมันก็ต้องเป็นผ้าลายเนาะ มันจะไม่ใช่แบบอยู่แหว่งหายไปไม่ใช่นะคะ ก็จะต้องเป็นผ้าตัวเนี้ยยื่นออกมาถึงนี่เลย จากนั้นตัวนี้เราก็วัดไปสิบเซน ตีเส้นเชื่อมให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะสำหรับการเตรียมส่วนที่เป็น part สาบนะคะสาบ ตรงนี้ก็จะเป็นยังไง มันก็จะเป็นการพับเข้าไปยังไงล่ะคะ ตรงนี้พับนะ พับกลับเข้ามา มันก็จะอยู่ข้างในนี้ ดังนั้นถ้าถามว่าถ้าเกิดผ้าสาบเนี่ยที่เป็นผ้าจริงเนี่ย มันยื่นมาตรงนี้นะคะ ตัวกระโปรงที่เป็นผ้าจริงก็จะยาวมาถึงชายนี่ ตลอดแนว ถึงชายตามเส้นสีดำนี้เลยนะ ถ้าเกิดตรงนี้ เน้นความปราณีตแบบเย็บดีๆเลยนะ ก็คือมาตรงนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นของคนไหนที่แบบไม่ถนัดนะคะ จะใช้วิธีตัดต่อเอา แนวตัดต่อผ้าก็จะเยื่อเลื่อนมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้แทน นะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าสองลายไป นี้ด้วย ชุบ อืม นี่ครูก็จะวงไว้ ด้วยหมึกสีม่วง แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมา part อธิบายเกี่ยวกับส่วนของซับในเนาะ ซับในนะคะ เราจะต่อกับส่วนที่เป็นเส้นสาบออกมานี้ ซับใน เราจะเย็บต่อกับเส้นนี้ออกมา คำว่าต่อเส้นนี้ออกมาหมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อตัวนี้พับเข้ามาปุ๊บ ซับในก็ต้องอยู่ข้างในนี้แล้ววิ่งมา ดังนั้นซับในเนี่ยก็จะต้องมีขนาดที่เล็กลงเพื่อว่ามีพื้นที่ของสาบเนี่ยเข้ามากินพื้นที่ ถูกต้องไหมคะ ตรงนี้ เอามากิน นะ ดังนั้น ก็ให้พับค่ะ พับพอดีเลยนะคะ กับเส้นสีเขียวที่เราทำเอาไว้นี้ เราจะพับมาเพื่อเอาไว้มาร์กเป็นตำแหน่ง อันนี้เราจะได้เอาไว้เช็คตำแหน่งชายไปในตัวด้วยนะ ว่า สาบที่เราตัดมาเนี่ย มัน เบี้ยวไหม มันโค้งไหม มันอะไรไหมนะคะ เป็นการเช็คไปในตัวนะ จากนั้นก็ใช้คาร์บอนกิ้งออกมาค่ะ เช็คดูนิดหนึ่ง จะเห็นว่าตรงนี้มีการเบี้ยวทิ่มลงนิดนึง อ่า แสดงว่าตรงนี้เราต้องยกขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยพอดีอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่มีปัญหา เมื่อเรารู้ว่าเป็นอย่างนี้ ว่าตรงนี้มีการ ทิ้งมานิดนึง เราก็ แต่งมันกลับขึ้นไปหน่อย มันจะได้ไม่หลัง เท่ากับเส้นที่หายไป เราก็มาใช้เส้นนี้แทน นะ ส่วนตำแหน่งนี้ที่เป็นตัดต่อสามนี่ กับซับในนะคะ เส้นซับในเราก็จะมาที่ตำแหน่งเส้นนี้ ซับใน เส้นซับในของเราก็จะตัดตั้งแต่เส้นนี้ ไปเรื่อยๆ จากเส้นนี้ไปจนถึงเส้นข้างหลัง ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ากรณีนี้เนี่ยเรากลัวว่าซับในอะค่ะมันจะล้างอะบางคนน่ะก็จะเลือกใช้ที่เป็น เส้นกลางหลังแทนคือทำให้มันพิ้วน้อยหน่อยเพื่อว่างดลดปัญหาของการตีกันนะของ แพทเทิร์นดังนั้นเนี่ยถ้าถามมันก็คือว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองกรณีระหว่างเส้นที่บานหน่อยกับเล็กหน่อยแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มีปัญหาไม่ตัวนี้ไม่ใช่การเย็บกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราก็จะใช้เป็นที่ ตัวเส้นในเนี่ยค่ะได้ เนี่ย ใช้เส้นในเนี้ยมาเป็นซับในได้นะคะตรงนี้แต่ถ้าเกิดซับในของคุณมีความบางพอคุณสามารถใช้เส้นนอกได้เลยนะกรณีนี้ซับในค่ะตัดมาความยาวพอดีกับ ชายกระโปรงเช่นกันแต่ว่าซับในเนี่ยจะไม่มีการตัดต่อลายตัวนี้นะ อืมตอนนี้ก็จะยาวมาถึงตำแหน่งนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นตำแหน่งแป๊บ ขึ้นไปเลยนะคะ ตำแหน่ง mark ซิปของซับในค่ะ ซิปอยู่ตรงไหนซับในก็จะ ต่ำจากตรงนั้นมาหน่อยหนึ่งอย่างตัวนี้เป็นกระโปรงบานเนี่ยเราก็ เลื่อนขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็นตำแหน่งซิปได้นะ ตำแหน่งซิปเนี่ย เลื่อนขึ้นมาหน่อยได้อ่ะนิ้วหนึ่งก็คือแถวนี้เนาะตำแหน่งซิปค่ะเราจะให้มันต่ำกว่าตำแหน่ง ของผ้าจริงอยู่ประมาณเซนหนึ่งแบบนี้ดังนั้นอ่ะอันนี้ก็คือซิป ส่วนอันนี้ก็ ซิปซับใน อย่าลืมนะคะเส้นดาวตัดต่อของ ส่วนที่เป็นซับในกับตัวที่เป็นผ้าจริงอะค่ะนะช่วงนี้คือเท่ากันตลอดแนวนะเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันเลยนะ เนี่ย อันนี้ซับในก็จะอยู่แถวนี้ วิ่งมา นี่วิ่งมาปุ๊บ มาต่อเส้นนี้ก็ได้ต่อเส้นนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ว่า ผ้าจริงก็จะวิ่งมาตามแนวนี้เหมือนกัน ตรงกลางไม่ต้องไปสนใจมันอ๋อตรงนี้ mark ไว้นิดนึงนะคะเวลาเราเอามาเข้าตะเข็บข้างจะได้รู้นะ เสร็จแล้วนะสำหรับการเตรียม pattern ของตัวกระโปรงนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตัวชิ้นตัวเสื้อกันต่อนะคะผ้าตัวเสื้อนะตัวที่เป็นชิ้นเกาะอกตัวนี้มันเป็นชิ้นเล็กแบบนี้เนาะดังนั้นเนี่ยตรงส่วนที่เป็นตัวเสื้อค่ะแล้วก็ตัดเต็มชิ้นนะคะตามที่เรา mark เอาไว้นะ ไอตัวนี้นะที่ครู mark เอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ก็จะวิ่งมา ตามเส้นที่ครูวงสีแดงนี่นะตามมาตามรูปละเอตัวนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะว่าตอนนี้ตำแหน่งรูดเนี่ยจะอยู่แค่ตรงช่วง หนึ่งจุดห้า ถึงตำแหน่งที่วัดจากตะเข็บข้างเข้ามา เจ็ด เซนตรงนี้นะ เจ็ดจุดห้า ตรงนี้ เราจะรูดแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดผ้าเนี่ยเราก็จะกิ้งมาถึงที่ตำแหน่งนี้ที่เป็นตะเข็บข้าง อันนี้ก็คือเต็มชิ้นนะคะของชิ้น ผ้าจริง ส่วนส่วนที่เป็นผ้าซับในล่ะ ผ้าซับในเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถใช้เป็นผ้าจริงเนี่ย เป็นตัวเย็บกลับได้เลย เพราะเวลามันพลิกออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นชิ้นเดียวกันและชิ้นมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผ้าของคุณมันค่อนข้างหนาหรือว่ามีราคาแพง ไม่คุ้มที่จะเอานำมาเย็บกลับเต็มชิ้น ก็ ใช้ตัวที่เป็นซับในเนี่ยค่ะ มาแทนได้ ซึ่งซับในเนี่ยก็จะตัดขนาดเดียวกันเลยนะคะ กับตัวที่เป็นชิ้นตัวเสื้อ นะ มาร์กตำแหน่งรูดเดียวกันด้วยนะคะ นี่นะ แบบเดียวกันเลย นะคะ มาร์ค ข้ออกเดียวกันด้วยแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามคือยังไงก็คือ ซับในกับผ้าจริงอะค่ะ ตัดเหมือนกันเลย อย่างละคู่นะ อย่างละคู่คุณได้ใช้ว่าคู่มันมีสองเตาก็คือ เป็นคู่นะคะ ต่อมา ส่วนที่เป็นชิ้น ตัดต่อใต้ส่งตรงนี้ ชิ้นนี้แบบเดียวกับชิ้นบน นั่นคือทั้งตัวที่เป็นชิ้น ซับในและผ้าจริง ตัดขนาดเท่ากันเลยค่ะ ชิ้นนี้เมื่อเราตัดออกมาจะมีหน้าตาแบบไหน เวลาตัดออกมาครูวาดให้ดูคร่าวๆฝั่งนี้นะ จากเศษ มันจะออกมาหน้าตาเป็น ชิ้นแบบนี้ เป็นผ้าจริง กับตัวที่เป็นซับใน ออกมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือทำให้ดู อันนี้เราก็คือตัดแค่คู่เดียวนะ ชิ้นเดียวก็คือ หนึ่งชิ้น ในขณะที่อันเนี้ย เราตัดสองนะก็คูณสองไป อ่ะ ครูวาดให้ดูเลย จะได้ไม่งง สองแบบนี้ ชิ้นหลังจะไม่เหมือนกับชิ้นหน้า เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องมีการรูดเหมือนกับชิ้นหน้าแล้ว ดังนั้นชิ้นหลังเนี้ย เราก็ทำการตัดต่อ พอดีเส้น ตามเส้นที่วงนี้เลย อันนี้อย่าลืมมาร์กด้วยนะคะ ก็คือคูณสองผ้าจริง แบบนี้ ชิ้นตัวที่เป็นชายอันนี้ก็ คูณสองเหมือนกันเพราะมันเป็นซิป ผ้าจริง ตามเส้นสีแดงที่เราวงเอาไว้ แบบนี้ ผ้าจริง งั้นซับในล่ะซับในเป็นยังไงซับในเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวชิ้นหน้านะคะที่เป็นการตัดต่อเพราะว่ามันจะมีตะเข็บเยอะโดยหลักการแล้วเราจะ ใช้แพทเทิร์น ตัวที่เป็นชิ้นล่างเนี่ยมาต่อกับชิ้นบนแบบนี้ แล้วก็กัดเข็มเอาไว้ ไม่ต้องสนใจนะว่าไอ้ตรงกลางนี่จะเป็นยังไง นะคะ มันจะ โค้งมันจะอะไรไม่ต้องสนใจค่ะเราเอาแต่ตะเข็บข้างสองข้างให้มันพอดีกันก็พอ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะตัดซับในเนี่ยเป็นแบบนี้ขึ้นมาค่ะเป็นคู่แบบนี้นะซึ่งพอเวลาตัดออกมาเสร็จปุ๊บจะได้หน้าตาแบบนี้ มา เราก็ตัดแบบซับในนี้มา สองชิ้นคือคู่หนึ่ง แทนเราก็จะได้ของหน้าตาแบบนี้มานะคะอย่าลืม mark ตำแหน่งที่จะไว้ใส่ไส้ไก่ด้วยมีซิปเหมือนเดิมนะคะนี่ mark ซิปเอาไว้ข้างชิ้นหลังเป็นแบบนี้เราก็จะได้ของหน้าตาแบบนี้มานะคะ เสร็จแล้วนะคะกับการเตรียมแพทเทิร์นตรงส่วนนี้นะที่เหลือก็คือตรงส่วนที่เป็นไส้ไก่เราก็ใช้ทางเฉลียงเอานะขั้นตอนต่อไปจะไปสู่เรื่องของการวางผ้ากันต่อนะคะ